ค่ะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับการจัดอันดับตราสารหนี้การจัดอันดับเครดิตประเทศนะคะแต่จริงๆเรื่องของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเองหรือว่าบลจ.ที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะเขาก็มีการจัดอันดับด้วยเหมือนกันนะคะล่าสุดดิฉันได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับทางด้านของ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
Fitch Rating ประเทศไทยมาก็เพิ่งได้รับความรู้นี้มาละค่ะว่าจริงๆแล้วเขาก็เข้าไปตรวจสอบมากมายเลยทีเดียวนะคะว่า
อืม ค่ะ
แต่ละบลจ.นั้นเองเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าให้ Fitch เข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยจะมีเกณฑ์ในการตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็จัดอันดับยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้กันกับคุณเลิศชัยกเจริญรัตนกุลซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสของบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดกันเลยค่ะ การจัดอันดับเครดิตของ Fitch Rating เนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพรวมในปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะมีการแบ่งการจัดอันดับเป็นประเภทยังไงบ้างอะคะ
ครับผมจริงๆในแง่ของการจัดอันดับเนี่ยมีหลายประเภทนะครับแต่ว่าหลักๆเลยแล้วที่นักลงทุนรู้จักกันมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นการจัดอันดับเครดิตของบริษัทต่างๆหรือสถาบันการเงินนะครับ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากในแง่ของอันดับเครดิตแล้วเนี่ยเราก็มีการจัดอันดับเครดิตสำหรับตราสารเฉพาะส่วนที่เราเรียกว่า
อืม
securitization
ค่ะ
นะหรือ structure finance นะ แล้วเราก็มีการจัดอันดับเครดิตของตัวบริษัทประกัน
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากสถาบันการเงินนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในแง่ของ Fitch Rating เองเนี่ยเรามีการจัดอันดับในเรื่องของอันดับกองทุน นะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้แล้วก็กองทุนรวมตลาดเงิน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการจัดอันดับบริษัทจัดการกองทุนด้วย
โอ้โห
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการจัดอันดับประเภทเหล่านี้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบจำนวนแล้วอาจจะน้อยกว่าการจัดอันดับเครดิตนะครับ
ค่ะ ค่ะของตัวบลจ.หรือว่ากองทุนเนี่ยนะคะถ้าจะจัดเนี่ยจัดไปเพื่ออะไรอะคะ
ครับในแง่ของการจัดอันดับกองทุนกับการจัดอันดับบริษัทจัดการเนี่ยมีความแตกต่างพอสมควรกับการจัดอันดับเครดิต
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะการจัดอันดับบริษัทจัดการเนี่ย
ค่ะ
การประเมินจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ
การจัดอันดับกองทุนเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับอันดับเครดิตอยู่แต่ว่าเราจะมีสอดแทรกในเรื่องของความเสี่ยงนะของอันดับของกองทุนนะ
อืม ค่ะ
ต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด นะฮะซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าการจัดอันดับบริษัทจัดการเนี่ยจะต่างกันเลยต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะเนื่องจากว่ามันจะเป็นการประเมินนะฮะความสามารถของบริษัทจัดการ
อือฮึค่ะ ค่ะ
นะในการบริหารจัดการการลงทุนแล้วก็ปฏิบัติการการลงทุนนะเพราะงั้นเราจะไม่ได้ดูว่าบริษัทจัดการกองทุนเนี่ยจะมีแนวโน้มชำระหนี้ได้หรือเปล่ามันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะงั้น การนำไปใช้จึงมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้อย่างบ้านเราเองเนี่ยค่ะมีตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนไหมคะว่ามีบริษัทจัดการลงทุนบริษัทไหนบ้างนะคะที่ได้รับการจัดอันดับตรงนี้แล้วก็จริงๆแล้ววิธีที่เราใช้ในการดูเขาเนี่ยหรือการให้ Rating เขาเนี่ยเราดูจากอะไรบ้าง
ครับผม ปัจจุบันเนี่ยเรามีการประกาศตัวอันดับเครดิตของบลจ.ไทยพาณิชย์เพียงแห่งเดียวนะซึ่งปัจจุบันได้อันดับเครดิตที่เราเรียกว่า
ค่ะ
highest standard นะครับ
คืออันดับสูงสุด
อันดับสูงสุดนะครับในแง่ของอันดับเครดิตอันดับบริษัทจัดการเนี่ยเราจะมีแบ่งเป็น
ค่ะ
5 ประเภทหรือ
ค่ะ
5 อันดับนะสูงสุดจะเป็น highest รองมาเป็น
ค่ะ
high แล้วก็เป็น mid standard
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น below standard และ inadequate
ค่ะ
นะครับ หลักเกณฑ์ที่เราใช้ในการ พิจารณาตัวอันดับบริษัทจัดการเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีปัจจัยหลักๆอยู่ 5 ปัจจัย แล้วก็มีปัจจัยย่อยในแต่ละปัจจัยเนี่ยรวมๆกันทั้งหมดประมาณสัก
อือฮึ
30 ปัจจัยได้
โอ้โหเยอะนะคะเนี่ย
นะฮะเราก็จะมองในทุกด้านนะหลักๆเลยคือเราต้องมองบริษัทจัดการนะว่าประสบการณ์และชื่อเสียงเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงบุคลากรนะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมองในเรื่องของ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นด้วยนะเพราะผู้ถือหุ้นเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในช่วยในการสนับสนุนการดำเนินงานนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ
อืม ค่ะ
การบริหารจัดการองค์กรว่าเป็นยังไงนะครับดูประสบการณ์ที่ผ่านมาชื่อเสียงที่ผ่านมาเป็นยังไง
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมถึงในเรื่องของบุคลากรที่มีอยู่นั่นนี่คือในเรื่องของตัวบริษัท
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะมาดูในเรื่องของการบริหารจัดการการควบคุมความเสี่ยง
ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่เราจะดูนะซึ่งเราดูในเรื่องของ framework หรือนโยบายกรอบหลัก
ค่ะ
นะการบริหารความเสี่ยงทางด้านการลงทุนและก็รวมถึงการปฏิบัติงานด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของการ compliance ก็คือว่ามีการ
อืม
ควบคุมให้ตามกฎระเบียบ กฎการลงทุนมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดูในเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากตลาดความเสี่ยงจากเรื่องเครดิตหรือความเสี่ยงจากสภาพคล่อง
อืม อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนั้นคือปัจจัยที่2ส่วนปัจจัยที่3เนี่ยเราดูในเรื่องของการบริหารจัดการการลงทุน
ค่ะ
นะดูในส่วนของ resource ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลากรหรือระบบหรือข้อมูลต่างๆที่ใช้ในการพิจารณาในการลงทุนนะการผลการวิเคราะห์ผลงานการวิเคราะห์ทั้งจากภายในภายนอกมาประกอบการลงทุนแล้วก็
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
กรอบนโยบายการลงทุน
ค่ะ
กระบวนการลงทุนวินัยในการลงทุน
ทีนี้สำหรับนักลงทุนเองล่ะคะคุณเลิศชัยคะสมมุติว่ามีการประกาศออกมาบอก Fitch Rating นะคะให้อันดับเครดิตประกาศออกมาว่าบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยได้อันดับสูงสุดตรงนี้เนี่ยนักลงทุนสามารถนำไปใช้ยังไงได้บ้างไหมคะ
ครับจริงๆเนี่ยอันนี้ผมอยากจะเน้นเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยเวลาเลือกบลจ.
ค่ะ
สิ่งแรกเลยดูผลประกอบการหรือผลตอบแทนของกองทุนเป็นหลักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูนักลงทุนสถาบันนะครับที่เขาเลือกลงทุนในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นักลงทุนสถาบันรายใหญ่อย่างกบข.เนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เขาเลือกบลจ.เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ตรงนั้น
เขาไม่ได้ดูแค่ผลตอบแทนว่าที่ผ่านมาใครได้ผลตอบแทนสูงสุดอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ เขาจะมี process ในการพิจารณานะครับโดยการที่เขา
ค่ะ
process หรือหลักเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงของเราเพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เรา develop ตัวหลักเกณฑ์ตัวนี้มาเนี่ยก็จะเป็นหลักเกณฑ์ที่นักลงทุนสถาบันเลือกใช้
ค่ะ
นะเพราะงั้นเขาจะดูตั้งแต่บลจ.เลยว่าบลจ.มีประสบการณ์มี
อืม
ความสามารถในการบริหารจัดการ
ค่ะ
การควบคุมความเสี่ยงยังไงการปฏิบัติการการลงทุน นะฮะเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้จะค่อนข้างสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นนักลงทุนถึงแม้ว่าเป็นนักลงทุนรายย่อยในบ้านเราเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้มาอ้างอิงได้ในการเลือกนะบลจ.เพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ในแง่ของ Fitch Rating เองเนี่ยเราก็จะมีการประเมินนะเจาะลึกในแต่ละด้านที่ผมได้เรียนไปแล้วนะฮะแล้วก็ความคิดเห็นเราเนี่ยจะเป็นอิสระ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะเรามีหลักเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับแล้วก็มีการรายงานตัวผลการประเมินของเราเนี่ยสู่สาธารณชนมีการประกาศเป็นรายงานนะครับซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถใช้อันเนี้ยอ้างอิงได้นะซึ่งมีความโปร่งใส
ค่ะ อืม ค่ะ
ในตัวรายงานที่เรามีการรายงานออกไป
ค่ะ
นะครับ
ที่เขาบอกว่าครึ่งปีหลังนี้นะคะสัญญาณไม่ค่อยจะดีเลยสำหรับเศรษฐกิจเรานะคะอันนี้จะคิดว่าจะส่งผลกระทบต่อบริษัทต่างๆบ้างไหมคะแล้วอาจจะต้องมีการ revise พวก credit rating อะไรด้วยไหมคะ
ครับอย่างที่ผมเรียนแล้วเรามีการติดตามอยู่ตลอดเวลาทุกทั้งบริษัท
อืม
ที่เป็น อันดับเครดิตแล้วก็อันดับบริษัทจัดการกองทุนครับ
ค่ะ
ในแง่ของอันดับเครดิตเราก็มีการติดตามอยู่ตลอดเวลาในส่วนของผมเรียนนิดนึงเวลาเราพิจารณาอันดับเครดิตเนี่ยมันจะเป็นความคิดเห็นที่เรามองไปในอนาคตอยู่แล้ว
อืม
นะฮะแล้วเรามองจะเป็นลักษณะของระยะปานกลางถึงระยะยาว
ค่ะ
นะถ้าเป็นปัจจัยอะไรที่มันกระทบระยะสั้นเนี่ยตัวนี้จะไม่มีผลกระทบแต่ถ้าเกิดเป็นระยะปานกลางและระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องพิจารณานะณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราติดตามแน่นอนในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมมันจะต้องกระทบต่อตัวบริษัทที่อยู่ในแต่ละประเทศในแต่ละอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะซึ่งสิ่งที่เรามอนิเตอร์หรือติดตามระวังค่อนข้างมากตอนนี้ก็คงเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจของจีน
อือฮึ
ว่าจะมีผลกระทบต่อธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับการ ที่พึ่งพาเศรษฐกิจจีนมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งก็จะมีอยู่ จริงๆมันไม่ได้เป็นทางตรงมันเป็นทางอ้อมนะฮะ
ค่ะ
บริษัทที่เราเฝ้าติดตามอยู่ก็คือบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของพลังงานกับในเรื่องของปิโตรเคมีคอลนะเพราะเนื่องจากว่าราคาของตัว commodity เนี่ยจะค่อนข้าง
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องกับการเติบโตของโลกซึ่งต้องยอมรับครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาในเศรษฐกิจจีนเป็นตัวที่ผลักดัน
ค่ะ
การขับเคลื่อนนะแล้วก็การความต้องการใช้พลังงาน
ค่ะ
นะสิ่งนั้นนะคือสิ่งที่เราเฝ้าติดตามอยู่
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ทำความรู้จักกันนะคะเกี่ยวกับว่าวิธีเวลาเขาจัด Rating เนี่ยเขาจัดกันยังไงนะคะแล้วจริงๆแล้วนักลงทุนเองหรือว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยสามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประกอบการลงทุนแล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้หลายอย่างเลยทีเดียววันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณเลิศชัยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นมุมมองก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าเขามีกระบวนการหรือมีวิธีการยังไง
ค่ะ
แล้วก็นักลงทุนได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามทิศทางราคาน้ำมันกันต่อค่ะ
ค่ะ